ถ้าเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็สองแสนกว่าคะแนนทั้งเขตก็ได้มาสามเขตก็แน่นอนครับต้องทำงาน ในการเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงราย แล้วก็ผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวหน้าก้าวหน้าอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องเกี่ยวกับสุราก้าวหน้าเรื่องเกี่ยวกับอาการสะอาดสามสี่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะ ตรงกับชีวิตของพี่น้องชาวเชียงรายโดยตรงและแน่นอนก็จะต้องทั้งตรวจสอบ แล้วก็เสนอแนะ รัฐบาลในการทำงานของพรรคเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกก็จะไม่ได้เน้นแค่ตรวจสอบเพื่อที่จะล้มรัฐบาลเพื่อที่จะคว่ำอำนาจอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีการเสนอแนะเพื่อที่จะหาทางออกเพราะการทำงานทางการเมืองของเราก็คือการทำงานเพื่อที่จะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเสมอครับ โอเคนะครับ
ในในส่วนอื่นท่านมีอยากจะพูดถึงเรื่องอะไร
ไม่มีแล้วครับประมาณนี้แหละครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าโทษครับ ครับพี่จ้า
ค่ะ
<laughs>
ตามมาสองวันแล้ว
ตามมาสองวันแล้วไม่ถ่าย
พี่จะกลับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ตามมาสอง
กลับพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามพี่ต๋อมก่อน
อ๋อ
สองวันแล้ว
ฝากฝากพี่จะสื่อสารว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเสพศิลปะที่เชียงรายนะครับ
ได้ค่ะ
งานเชียงรายไบนาเล่เนี่ยระดับ
โลก
โลกนะครับวันนี้มีโอกาสได้คุยกับคุณเจ้าชาติพงศ์เป็นผู้กำกับที่เคยได้รับรางวัลคานส์มาหลายเรื่องแล้วผมก็เป็นคนที่ ตามหนังของพี่เจ้ยมาตั้งแต่สุดเสน่หาตั้งแต่สัตว์ประหลาดนะครับลุงบุญมีชาแล้วก็เมมโมรีก็ เป็นงาน experiment ที่ชื่อว่า Conversation with the Sun หรือบทสนทนากับพระอาทิตย์ซึ่งมีการใช้ศิลปะแล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่าง วี อาร์ มาใช้เยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบศิลปะหรือน้องๆเยาวชนคนไหนชอบเรื่องเกี่ยวกับศิลปะอยากจะหาแรงบันดาลใจเนี่ยก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันที่เชียงรายได้เพราะถึงเมษายนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาอาทิตย์นี้ครับ
เอฟ ซี บอกว่าฝากให้พี่ทิมดูแลสุขภาพด้วยค่ะเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวขอถ่าย ค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายพี่ทิมขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยรักรักรัก ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ถ่ายกับคุณแม่ไหมล่ะ
ถ่ายกับคุณแม่ค่ะ โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเจอกันที่กรุงเทพค่ะคุณทิม พี่ทิมปรับแล้วนะคะทุกคน
ครับครับ